ชี้แจง แจกเงินเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้าน สองหมื่น บาท ไม่ต้องลงทะเบียน รายละเอียดเป็นอย่างไร ฟังพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ ชี้แจง แจกเงินเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้าน สองหมื่น บาท ไม่ต้องลงทะเบียน ชาวเน็ตแชร์กระหน่ำโซเชียลเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้านรับเงิน สองหมื่น บาท ได้ทุกครอบครัวไม่ต้องลงทะเบียน คลังตอบแล้วตอบข้อสงสัยให้แล้ว จากกรณีข่าวสารเรื่องเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้านรับเงิน สองหมื่น บาท ได้ทุกครอบครัวรับเงินทันทีไม่ต้องลงทะเบียน ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จอย่าหลงเชื่อ ข่าวสารถูกส่งต่อระบุว่า เจ้าบ้านตามทะเบียนบ้านรับเงิน สองหมื่น บาทได้ทุกครอบครัวรับเงินทันทีไม่ต้องลงทะเบียน ทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงว่า รัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้าน สองหมื่น บาท ดังที่ถูกกล่าวอ้างแต่ประการใด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมบัญชีกลาง สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร เบอร์กลาง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 และ call center ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ บทสรุปของเรื่องนี้คือ รัฐบาลไม่มีนโยบายแจกเงินเจ้าบ้านตามทะเบียนบ้าน สองหมื่น บาทดังที่ถูกกล่าวอ้างแต่ประการใด ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ